ธกสเปิดตัวสินเชื่อเพื่อซื้อที่ดินเปล่านะครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้าง เชิญทางนี้ครับ สินเชื่อนี้มีชื่อว่าสินเชื่อเกษตรวิวัฒน์นะครับ กรอบวงเงินสูงถึง 37,500 ล้านบาทเลยนะครับ เพื่อนำไปเป็นเงินลงทุนซื้อที่ดินทางการเกษตร เพื่อประกอบอาชีพภาคเกษตร และอาชีพที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้มีรายได้ประจำรายเดือน สามารถวางแผนสร้างรายได้คู่ขนานจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรในวัยก่อนและหลังเกษียณครับ เนื้อที่ไม่เกิน 20 ไร่นะครับ วงเงินกู้รายละไม่เกิน 8 ล้านบาทครับ ผู้กู้ต้องเป็นบุคลากรภาครัฐ หรือพนักงานเอกชนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ถึง 59 ปีนะครับ แล้วก็มีรายได้ประจำต่อเนื่อง ผู้กู้ต้องนำรายได้เข้าบัญชีเพื่อหักชำระหนี้เป็นรายเดือนครับ ต้องมีแผนการประกอบธุรกิจหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรม ตั้งแต่ก่อนและก็หลังเกษียณอายุครับ แล้วก็ต้องมีแผนชำระการกู้ก่อนเกษียณอายุด้วยเงินเดือนหรือรายได้ประจำ แล้วก็ชำระเงินกู้หลังจากเกษียณอายุจากรายได้ที่เกิดจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมและอาชีพที่เกี่ยวข้องครับ ถ้าใครมีที่ดินที่ต้องการซื้อแล้วนะครับ ก็ติดต่อ ธกส ได้เลยนะครับ ส่วนใครยังไม่มีก็สามารถไปหาได้ที่ TaladTeedin.com ได้นะครับ